สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสงขลาล่าสุดในวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นรายที่สาม โดยเป็นหญิงชราอายุ เก้าสิบเก้า ปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหาดใหญ่และเป็นการเสียชีวิตต่อเนื่องกันสองวันหลังจากที่เมื่อวานนี้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนเป็นชายอายุ แปดสิบห้า ปีซึ่งมีประวัติเป็นโรคความดันโลหิตสูงโดยศพของหญิงชราอายุ เก้าสิบเก้า ปีรายนี้ล่าสุดญาติได้นำมาประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดมหัตตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในเมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาเช่นเดียวกับศพผู้เสียชีวิตทั้งสองคนที่ผ่านมาซึ่งนำมาประกอบพิธีฌาปนกิจที่วัดหาดใหญ่ในเช่นกันและทุกขั้นตอนทำอย่างเรียบง่ายรวดเร็วและปลอดภัยสูงสุดโดยทันทีที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ซึ่งสวมชุด พี พี อี ทุกคนนำร่างมาถึงวัดก็นำขึ้นเมรุและเข้าเตาเผาทันทีพร้อมกับพระสงฆ์ซึ่งนำโดยพระครูปลัดพลกิจแก้วมนตรีเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขตหนึ่งได้สวดบังสุกุลตามพิธี ตามพิธีทางศาสนาซึ่งทุกรูปสวมเฉพาะหน้ากากอนามัยไม่ได้ใส่ชุด พี พี อี และมีเพียงญาติผู้เสียชีวิตเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าร่วมพิธีสำหรับสถานการณ์ภาพรวมโควิดของจังหวัดสงขลายังไม่นิ่งยังคงพบผู้ป่วยเพิ่มทุกวันวันนี้พบผู้ป่วยบวกเพิ่มอีกสิบเก้าคนรวมยอดสะสมเป็นแปดร้อยยี่สิบคนแล้ว รักษาหายกลับบ้านได้ สี่ร้อยแปดสิบ คนรักษาตัวในโรงพยาบาล สามร้อยสามสิบแปด คนและมีการตรวจหาเชื้อในวันนี้อีก หกร้อยสอง คนโดยยอดผู้ป่วยมากที่สุดก็อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ หกร้อยห้า คนอำเภอเมืองสงขลา หนึ่งร้อยหก คนบางกล่ำ สิบเก้า คนรัตภูมิ สิบสอง คนนาหม่อม สิบเอ็ด คนชนะ สิบเอ็ด คนระโนด แปด คนสิงหนคร แปด คนสะเดา หก คนเทพา ห้า คนนาทวี สี่ คนคลองหอยโข่ง สาม คนกระแสสิน สาม คนสบาย้อย สอง คนสทิงพระ หนึ่ง คนควนเนียง หนึ่ง คนและต่างจังหวัดอีก สิบเอ็ด คน